เซนครับ Official.
ฟึบโอเค อ๋อเป็นเลวีทุกคนนี่ผมใช้โอ้โหมันเป็นบั๊กอย่างหนึ่งได้เลยนะเนี่ยทุกคนมาโอเคเดี๋ยวผมขอขุดหินนิดนึง เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมซึ่งใน Minecraft วันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงภายในเกม Minecraft นะครับผมซึ่ง แต่ว่าในการเอาชีวิตรอดครั้งนี้ของผมก็คือผมจะตาบอดทุกคนก็จะใช้เอฟเฟกต์แทนนะครับผมเอฟเฟกต์ Blindness เนาะก็จะมาลองเอาชีวิตรอดดูซึ่งเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงในครั้งนี้คือผมจะท้าทายตัวเองโดยการหาเพชรทุกคนโดยการตาบอดแล้วก็ต้องหาเพชรให้เจอนะครับผมโอเคเพื่อไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันดีกว่าทุกคนไป let's go โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ตาบอดไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือมืดมากโอเคเราจะเริ่มตัดไม้กันเลยนะครับทุกคนเพื่อไม่ให้เสียเวลา ซึ่งตอนนี้ผมดูไม่ออกเลยนะว่ามันเป็นเวลาอะไรซึ่งก็มีคนทัก Discord ผมมานะครับขอเวลาสักครู่หนึ่ง โอเคมาทุกคนก็มาตัดไม้กันเลยดีกว่าเมื่อกี้มีคนทักมานิดหน่อยนะครับทุกคนโอเคตอนนี้เป็นเวลาประมาณก็จะเที่ยงแล้วนะทุกคนก็คือตอนนี้คือมืดมากก็ตอนนี้ผมปิดparticle อยู่นะทุกคนเพื่อไม่ให้แบบเกะกะนะครับผมก็ เดี๋ยวขอทำโต๊ะ craft ก่อนก็คือผมจะรีบทำอุปกรณ์แล้วก็ลงเหมืองนะครับทุกคนเพราะว่าผมท้าทายตัวเองในการที่ผมจะหาเพชรให้เจอนะทุกคนคือเป็นการท้าทายตัวเองมากเพราะว่ามันมืดแล้วก็ต้องหาเพชรนะครับทุกคนก็คือแบบผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเนี่ยตอนเนี้ยก็คือผมต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดเนาะ แล้วโอเคมาชึบ ชึบโอเคประมาณนี้ทุกคนโอเคผมจะขุด โต๊ะครับปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวจะหาเหมืองแถวนี้นะทุกคนก็คือ เอ้ยตรงนี้มันอะไรอะทุกคนผมมองไม่เห็นนะแป๊บนึง อ๋อมันเป็น เลวีนหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคนเดี๋ยวผมจะขุด ร่องน้ำลงไปฟึบโอเค อ๋อเป็นเลวีทุกคนนี่ผมใช้โอ้โหมันเป็นบั๊กอย่างหนึ่งได้เลยนะเนี่ยทุกคนมาโอเคเดี๋ยวผมขอขุดหินนิดนึงเพราะว่าผมจะทำอุปกรณ์หิน โอเคมาแล้วก็เราจะทำการอัปเกรดปุ๊บเป็นอุปกรณ์หินเอาคราฟมาสิเฮ้ย โอเคแล้วก็โยนไม้ทิ้งไม่ต้องการ โอเคขุด ชึบ โอเคแล้วก็เราจะขุด ถ่านสักนิดนึงนะครับผมมา โอเคปัจจัยแรกในการเอาชีวิตรอดก็คือเราต้องการไม้แล้วก็การถ่านนะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราจะคราฟท็อตเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้สักนิดนึงในถ้ำเพราะว่าเดี๋ยว monster มันจะเกิด นะครับผมก็มาเดี๋ยวขุดถ่านประมาณนี้ก็พอแล้วก็เดี๋ยวขุดหินเพิ่มตอนนี้มีหิน12 13 14 15 16ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำ เตาเผาแล้วก็ ขวานโอเคมาขวานเวอร์ชัน เวอร์ชันใหม่ๆมันจะแรงกว่าดาบนะทุกคนที่ผมถ้าผมเข้าใจถูกนะโอเคเอ้ยตรงนี้มีเหล็กตรงนี้มีเหล็กโอเคสวยโอเคขุดเหล็กชึบ ชึบ ชึบ โอเค โอ้ยมีเหล็กแค่นี้เองอะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขอลองใช้บั๊กดูนะ ว่ามัน ในถ้ำนี้มีอะไรบ้าง แทบไม่มีอะไรเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวผมขอทำดาบไว้หน่อยดีกว่านะทุกคนเพราะว่าผมถนัดดาบมากกว่าขวานนะ โอเค ฟึบ คือตอนนี้ผมตาบอดนะครับผมมองอะไรไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่โอ้มองไม่เห็นจริงจังแป๊บนึง ทอดช่วยอะไรได้เปล่าเฮ้ยได้อยู่ทุกคนได้อยู่นิดหน่อยนะแค่นิดเดียวแค่นั้นเองแหละ โอเคตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะชึบ ตรงนี้มีเหล็กโอเคขุดเหล็กก่อน ชึบ ชึบแล้วก็ปุ๊บโอเคใส่ไป เราจะทำที่ขุดเหล็กนะครับผมเราจะพัฒนาจากที่ขุด หินไปเป็นที่ขุด เหล็กกันนั่นเองเนาะมาเดี๋ยวขุดเหล็กฝั่งนี้ด้วยชึบ เดี๋ยวเราจะลง Y ไปประมาณ Y 6นะครับผมก็คือลงยาวเลยเนาะก็เดี๋ยวขอขุดอุปกรณ์อะไรเพิ่มนิดหน่อย ชึบแล้วก็เอาเหล็กมาแล้วก็ปุ๊บ ชึบชึบมาปุ๊บ เดี๋ยวเราจะใช้อุปกรณ์ให้คุ้มค่าที่สุดนะทุกคนก็คือปุ๊บมาเดี๋ยวเราจะค้าเป็น pickaxe หินก่อนแล้วกันนะทุกคนมาโอเคตอนนี้คือผมรีบมากเพราะว่า1วันใน Minecraft มันจะมีประมาณ20นาทีนะคุณทุกคนซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันผ่านไปประมาณ6นาทีแล้วก็เดี๋ยว อีกไม่กี่นาทีนะทุกคนคือมันเป็น challenge ที่ท้าทายตัวเองมากทุกคนเพราะว่าคือผมไม่เคยแบบเล่นอันเนี้ยคือเหมือนกับว่ามันเป็นการเล่น speedrun แต่ว่าเป็น speedrun ที่แบบ challenge ตัวเองอะทุกคนว่าเราแบบมี challenge ตัวเองว่าเราต้องหาเพชรให้เจอภายในเวลาประมาณเท่านี้เท่านี้ทุกคน ซึ่งผมไม่เคยทำมาก่อนไงโอเคผมจะลองเอ้ยทุกคนเฮ้ยดีว่ะเหมือนคือตอนเนี้ยเหมือนว่าผมติดสถานะ Blindness ใช่ปะแต่พอผมอยู่ในเหมืองอะและปักท็อตอะคือเหมือนผมไม่ติดเลยเว้ยทุกคนก็เอ้ยถือว่าดีถือว่าดีถือว่าดีมากโอเคเดี๋ยวผมจะขุดลงไปอย่างนี้เลยนะเพื่อไม่เสียเวลา โอเคมาแล้วก็ปักเป็นอะไรเป็นทางเป็นทางไว้ ชึบ สำหรับใครที่เล่น Minecraft เอาชีวิตรอดนะทุกคนก็อันนี้เป็น trick เล็กน้อยนะก็คือห้ามขุดลงไปอย่างนี้นะทุกคนเพราะบางทีด้านล่างเราอาจจะเป็นลาวาก็เป็นได้นะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือด้วยเวลาที่มันมีจำกัดด้วยนะทุกคนก็ผมจะขุดลงไปอย่างนี้เลยตอนนี้เราอยู่ Y 8โอเคประมาณ8 7 6ประมาณตรงนี้ทุกคนโอเคถึงแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะลองหาเพชรนะครับผมซึ่งมันเป็น challenge ที่ท้าทายมากท้าทายมากซึ่งผมก็ได้พูดไปแล้วนะทุกคนซึ่งเดี๋ยวผมจะลองท้า เพื่อนๆของผมลองมาทำดูบ้างนะแล้วก็เอาไปลงช่องนะครับผมก็ ไปเดี๋ยวผมจะทำปุ๊บ ชึบ ชึบ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นก็คือ challenge ตาบอดทับเอฟเฟกต์ตาบอดแล้วก็เอาชีวิตรอดเป็นเวลา เอ้ยไม่ใช่สิผมขอพูดใหม่ก็คือทำเอฟเฟกต์ตาบอดให้ตัวเองแล้วก็จับเวลา20 นาทีแล้วก็ต้องหาเพชรให้เจอภายใน20 นาทีซึ่งเดี๋ยวผมจะท้าต่อด้วยนะครับผมท้าต่อประมาณ2คนเนาะ โอเคไปก็คืออันนี้คือผมเป็นคนเริ่มเลยทุกคนแล้วก็สมมติว่าคนที่ผมท้าไปปุ๊บใช่ไหมถ้าอยากจะท้าต่อก็สามารถท้าต่อได้นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมขุดต่อดีกว่า ชึบ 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 ชึบชึบโอเคประมาณนี้ โอเค โอ้ยไม่มันจะไม่เจอจริงๆเหรอเนี่ยทุกคนตอนนี้8 นาทีแล้วทุกคน8 นาทีแล้ว โอเคมาเหลือเวลาอีก2 นาทีผมต้องหาให้เจอให้ได้ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ Y7 ทุกคน Y7 มีโอกาสเจออยู่เดี๋ยวผมลงไปอีกสักชั้นหนึ่งโอเคตอนนี้ผมอยู่ Y6 แล้วนะครับผม Y6 จะมีโอกาสเจออยู่นะสำหรับผมนะ จึ๊บ โอเค แล้วก็ปักไปทีละนิดทีละนิด โอเคก็สำหรับใครที่ ติดตามซีรีส์ความรักระหว่าง2โลกนะครับผมก็สามารถ ดูได้นะครับผมก็คือผมจะลงให้ ถ้าผมทำได้นะผมจะลงสัปดาห์ละ1 EP นะครับผมถ้าผม มีเวลานะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลงให้สัปดาห์ละ EP เนาะก็สามารถกดไลค์กดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับผมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนจากช่องผมนะครับผมแต่ถ้าใครมันไม่แจ้งเตือนก็ให้กด unsub แล้วก็กด sub ใหม่นะครับผมเพื่อให้มัน กลับมาแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมันเป็นวิธีแก้เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะหาต่อยาวๆเลยทุกคนไปเดี๋ยวผมจะ time skip เลยแล้วกันเนาะก็ไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เหลืออีก6นาทีนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองขุดข้างๆดูนะเพราะว่าคือมันไม่เจอเลยทุกคนก็คือตอนนี้เหลืออีก6นาทีนะครับผมซึ่งผมเอาจริงๆนะ ไอตาบอดเนี่ยมันไม่ค่อยส่งผลอะไรเท่าไหร่นะไอที่รีบเนี่ยก็คือเวลาทุกคนเพราะว่าแบบเวลามันแบบ เอ้ยนี่ไงทุกคนไม่เจอแล้วทุกคน challenge ผมจะสำเร็จแล้ว เฮ้ย challenge ผมจะสำเร็จแล้วผมต้องขุดทุกคน challenge ผมจะสำเร็จได้ผมต้องขุดแป๊บนึงวิ่งเฮ้ยมันเอ้ยติด Blindness แล้วมันวิ่งไม่ได้ทุกคนโอ้โหจบแล้วแป๊บนึงทุกคนคือผมต้องกลับไปเอาโต๊ะ craft ก่อนโต๊ะ craft โต๊ะ craft โต๊ะ craft ผมมาโต๊ะ craft ผมมา โอเคทุกคนเดี๋ยวผม craft ใหม่เลยดีกว่านะทุกคนก็ มีฟึบฟึบอีก5นาทีทุกคน5นาทีโอ๊ยทันอยู่แล้วทุกคนมาโอเคแล้วก็ craft เป็น เตาเผาเตาเผามาฟึบแล้วก็ craft ชึบแล้วก็เหล็กเหล็กเหล็กจึ๊บโอเคทุกคนมารอทุกคนก็คือ ต้องการ2ก้อนนะครับทุกคนก็คือตอนนี้ผมมีแล้วก้อนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอีก2ก้อนแค่นั้น challenge ผมจะสำเร็จทุกคนการท้าทายของผม โอเคทุกคนมาโอเค challenge ผมจะสำเร็จแล้วทุกคนมา3 2 1ป้างก็ให้ทุกคน challenge ผมสำเร็จแล้วทุกคนมา ก็ challenge นี้นะครับผมเป็น challenge นี้ก็ที่ผมคิดขึ้นมาก็สำเร็จแล้วนะทุกคนก็คือให้ตัวเองติดสถานะ Blindness นะครับผมก็คือเวลาก็คือ infinity เลยนะทุกคนแล้วก็ทำการหาเพชรให้เจอภายในเวลา 20 นาทีทุกคนก็เดี๋ยวผมจะขอท้าต่อนะครับผมจะขอท้าไปยัง ช่องเพื่อนรักผมเลยแล้วกันนะก็คือช่องพี่ PetchAuisuiCH นะครับผมแล้วก็ช่อง พี่ใหม่นะครับผมเป็นทีมงาน คนใหม่นะครับผมก็คือพี่ดนนะครับผมจากช่องนี้เลยนะครับผมก็สามารถไปติดตามพี่เขาได้นะครับผมก็ สามารถเล่นได้มากกว่า1คนนะครับผมก็ไม่กำหนดเลยเนาะก็อย่าเอาผมไปเล่นก็พอนะเพราะว่าผมเป็นคนคิด challenge นี้นะครับผมก็ อย่าลืมทำกันด้วยนะครับผมทั้งสองคนก็ สามารถไปดูทั้งสองคนได้นะผมแล้วก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย